ธรรมะ เรียนเอาไว้ ธรรมะคือคุ้มครองเรา การปฏิบัติธรรมนะมันเริ่มจากการ หัดถือศีลไว้ คนมีศีลมีธรรมนะ ชีวิตมันจะร่มเย็นเป็นสุข คน ไม่มีศีลธรรม ชีวิตไม่มีความสงบสุขหรอก ตัวเองก็วุ่นวายพาคนอื่นวุ่นวายไปด้วย ในโลกข้างนอกนะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แข่งแย่งชิงดี เบียดเบียนกันตลอดเวลา เป็นธรรมชาติของสัตว์นะ สัตว์มันก็เบียดเบียนกัน แย่งกันกินแย่งกันสืบพันธุ์ แย่งที่อยู่ แผ่อิทธิพลกัน คนมันก็ไม่ได้เก่งกว่าสัตว์เท่าไหร่หรอก สัญชาตญาณดิบๆมันก็เป็นแบบเดียวกันกับสัตว์ทั้งหลายนะ อาศัยธรรมะมากล่อมเกลาจิตใจให้มันสูงกว่าสัตว์ขึ้นมา ขั้นแรกเลยการปฏิบัติธรรมนะ ตั้งใจรักษาศีลห้าข้อไว้ก่อนนะ ตั้งใจว่าเราจะไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่ทำร้าย ร่างกาย ชีวิตของคนอื่นนี่คือศีลข้อแรกนะ ไม่เบียดเบียนชีวิตไม่เบียดเบียนร่างกายของผู้อื่น ศีลข้อสองไม่เบียดเบียน ทรัพย์สินนะ อันที่สามไม่เบียดเบียนคนที่รักของผู้อื่น อันที่สี่เราไม่ เบียดเบียนคนอื่นด้วยคำพูด อันที่ห้าอันนี้เป็นเรื่องไม่เบียดเบียนตัวเองนะ คือไม่เบียดเบียนสติสัมปชัญญะของตัวเอง ถ้าเราติดสิ่งเสพติดนะ สติสัมปชัญญะเราเสีย แล้วศีลข้ออื่นมันจะเสียง่ายๆเลยเพราะเราไม่มี พลังที่จะควบคุมจิตใจตัวเองได้การจะรักษาศีลได้ดีนะไม่ใช่แค่มานั่งนับ นะศีลเป็นข้อๆถึงเวลาก็มาขอศีล ขอเสร็จแล้วก็ลืมหมดเลยไม่ได้ไปทำอันนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลย มีการโกหกพระด้วยนะมาขอกับพระ แล้วก็เอาไปทิ้งหมดเลย นะโกหกพระโกหกตัวเอง เมื่อเราตั้งใจนะ ในวิธีที่จะรักษาศีลให้ได้ดีนะ มันไม่ยากอย่างที่คิดหรอก คนชั่วเนี่ยรักษาศีลยาก แต่คนดีเนี่ย ไม่เจตนาจะต้องรักษาศีลนะมันก็มีศีลของมันเอง นี่ทำยังไงใจเราจะไม่ชั่วตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ ให้เราคอยรู้เท่าทันจิตใจของตัวเองไว้ จิตใจของเรานะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้ายนะเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเดี๋ยวฟุ้งซ่านเดี๋ยวหดหู่ มีสติคอยอ่านจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆรู้ทันใจตัวเองไว้ ไม่ต้องให้ใครเข้ามารู้รู้ใจเราหรอก ไม่ต้องมีคนรู้ใจเราหรอกให้เรารู้ใจตัวเองได้ดีที่สุดเลย นะการที่จะคอยรู้ทันจิตใจตัวเองไม่ใช่เรื่องยากอะไร ทุกคนสามารถทำได้ เพียงแต่คนในโลกนี้มันละเลยที่จะรู้ อย่างใจของเราขณะนี้มีความสุขหรือใจขณะนี้มีความทุกข์เรารู้ได้ใจขณะนี้เป็นกุศลหรือใจโลภโกรธหลงอะไรเนี้ยมันไม่ยากที่จะรู้หรอก แต่มันละเลยที่จะรู้ อย่างเราเห็นใครสักคนนะที่เราเกลียดนะ ใจเราเกิดความโกรธขึ้นมาเกิดความเกลียดขึ้นมา คนทั่วโลกนะ พอมันเห็นคนที่เกลียดนะมันไปสนใจ คนไหนที่เราเกลียดมากนะเรายิ่งคอยจ้องมันมาก ถ้าเราอยากอ่านใจตัวเองคือแทนที่ไปรู้ เห็นคนนี้เราเกลียดเนี่ยให้ย้อนกลับมาที่ใจของเราเอง ใจเราเกลียดเขาให้รู้ทันลงไปตรงนี้ ไม่ต้องไปดูเขาให้ดูตัวเอง หรือเราไปเห็น ผู้หญิงสวยผู้ชายหล่ออะไรนี่ชอบขึ้นมา คนทั่วไปพอเห็นของชอบนะเห็นคนที่ชอบก็จะตามดูเขา เราก็กลับข้างกับคนอื่นนิดเดียวนะ เราย้อนมาดูที่ใจเรา ใจเราไปรักเขาไปชอบเขาเนี่ย เรารู้ทันที่ใจเราไม่ใช่ไปรู้ที่คนอื่นนะ เนี่ยมันผิดกันนิดเดียวระหว่างคนปฏิบัติกับคนไม่ปฏิบัติ คือคนไม่ปฏิบัตินะมันจะสนใจคนอื่นสนใจสิ่งอื่นตลอดเวลา มันไม่เคยสนใจจิตใจของตัวเอง ต่อไปนี้เราลองหันมาย้อนมาคอยสังเกตจิตใจของเราเอง เราเห็นเห็นหมาบ้าวิ่งมาเนี่ยอย่ามัวแต่มองแต่หมา ใจเรากลัวให้รู้ว่ากลัวแล้วก็ รู้ว่าควรจะหนีก็หนีนะไม่ใช่ว่าอุเบกขาให้หมากัดให้นั่นโง่ สติปัญญาอ่อนผิดปกติแล้ว หรือเห็นดอกไม้สวยเงี้ยคนทั่วไปไปดูดอกไม้ เพลินหลงหลงอยู่กับการดูดอกไม้ เราย้อนมาดูใจของเราใจเราชอบดอกไม้แล้ว เห็นดอกไม้บ้านคนอื่นเขาสวยนี่อยากเด็ดแล้วเนี่ย ให้รู้เลยว่าใจมันโลภขึ้นมาใจมันชอบขึ้นมา เนี่ยการปฏิบัติธรรมนะมันไม่ใช่ยากอะไรหรอก นะแทนที่จะคอยสนใจออกไปข้างนอก ไปดูรูปข้างนอกไปฟังเสียงข้างนอกไปดมกลิ่นข้างนอกไปลิ้มรสข้างนอกไปรู้สัมผัสที่มากระทบร่างกายอะไรเงี้ยหรือไปรู้เรื่องราวที่คิดนะ ย้อนกลับเข้ามา พอมีการกระทบอารมณ์นะตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรส กายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดนะ ถ้าจิตใจเรามีความสุขให้รู้จิตใจเราทุกข์ให้รู้จิตใจเฉยๆให้รู้ หรือใจเราโลภขึ้นมาให้รู้ใจเราโกรธขึ้นมาให้รู้ใจเราหลงขึ้นมาให้รู้ อย่าง เวลาเราเห็นพระมาบิณฑบาตนะสมมตินะ เห็นพระมาบิณฑบาตนะ บางคนก็เห็นแล้วก็เกิดปลื้มใจนะแหมอยากใส่บาตร ถ้าอยากใส่บาตรนะจิตก็เป็นบุญ แต่ว่ามันยังไม่เป็นกุศล เพราะยังไม่ฉลาดพอ ถ้าเห็นพระแล้วอยากใส่บาตรนะ รู้ว่าใจ เกิดศรัทธา รู้ทันจิตใจตัวเองตรงนี้เปลี่ยนจากบุญมาเป็นกุศล กุศลคือความฉลาดรอบรู้ ถ้าเรามีกุศล เพียงพอนะมรรคผลนิพพานเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะ เราทำมีบุญอย่างเดียวเราก็จะเวียนว่ายตายเกิดไป ในที่ที่ดีเท่านั้นเอง เพราะอย่างเห็นพระมาบิณฑบาต ใจเรามีศรัทธาปลื้มขึ้นมาเนี่ยอย่ามัวแต่ดูพระ ให้รู้ทันว่าใจเรากำลังเกิดศรัทธาอยู่ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญกว่านะสำคัญมากๆเลย ในขณะที่อีกคนหนึ่งเห็นพระมาบิณฑบาต ในใจก็เกิด ความสงสัย นี่เป็นพระจริงหรือพระปลอมนะ สงสัยจะพระปลอมนะใจเกิดความเกลียดชังขึ้นมานะมัวแต่ดูพระว่าจริงหรือปลอม ไม่เห็นว่าใจตัวเองกำลังเกลียดชัง อันนี้โง่นะ ไม่ได้ฉลาดเลย งั้นถ้าเราจะเป็นนักปฏิบัตินะ เราอยากเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ถ่องแท้ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะพ้นทุกข์ได้ วิธีมันก็ไม่ยากอะไรหรอกพอเรากระทบอารมณ์ ตาเห็นหูได้ยิน จมูกได้กลิ่นลิ้นกระทบรสกายกระทบสัมผัสใจกระทบความคิดเนี่ย อ่านใจตัวเองให้ออก ใจเราเกิดสุขหรือทุกข์เกิดดีหรือชั่ว คอยอ่านไปเท่านี้แหละพอแล้ว ตอนที่หลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อภาวนาแต่เด็ก เจ็ดขวบสองพันห้าร้อยสองหลายคนในนี้ยังไม่เกิด หลวงพ่อภาวนาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสอง ทำอานาปานสติหายใจและจิตสงบว่างสว่าง แล้วมันไม่ได้อะไรขึ้นมาได้แต่สงบ พอออกจากสมาธิมันก็ฟุ้งซ่านอีก งั้นในการทำสมาธิเฉยๆเนี่ยนั้นยังไม่พอหรอก จนมาปี สองห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเจอหลวงปู่ดูล ท่านสอนธรรมะหลวงพ่อท่านสั้นๆนิดเดียวเอง ท่านบอกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยาก ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ อ่านหนังสือมามากแล้ว ต่อไปนี้อ่านจิตตนเอง อ่านจิตตนเองก็ทำอย่างที่หลวงพ่อเล่าตะกี้ ตาเรามองเห็นแทนที่เราจะไปดูอย่างเดียวนะ สนใจเห็นโน่นเห็นนี่ ให้ย้อนมาที่ใจเรา ใจเราชอบ ใจเราไม่ชอบ ใจเราโกรธ ใจเราโลภ ใจเราหลง หรือใจเรามีความสุข ใจเรามีความทุกข์อะไรนะ ค่อยอ่านความรู้สึกของตัวเองไป แล้วต่อไปสติปัญญาเราจะแก่กล้ามากขึ้นนะ เวลากิเลสโลภโกรธหลงอะไรเกิดขึ้นในใจเนี่ย เราจะเห็น เราเห็นหน้าคนนี้ปุ๊บเราเกลียดนะ หรือบางทีไม่ทันจะเห็นหน้า เรานึกถึงคนบางคนนะ ใจเราก็เกลียดขึ้นมาแล้ว ถ้าใจเราเกลียดนะ เราก็เริ่มคิดร้ายกับเขา เริ่มคิดจะทำผิดศีลแล้ว นี่ถ้าใจเราเกลียดขึ้นมา เรามองเห็นว่าความเกลียดมันเกิดขึ้นแล้ว มันจะดับเองนะ เราไม่ต้องดับ กิเลสทั้งหลายเนี่ย มันสู้สติไม่ได้ สติเป็นตัวรู้ทัน ถ้าเมื่อไหร่เรารู้ทันว่าใจเรามีกิเลสนะ กิเลสจะดับอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ถูกกิเลสครอบงำแล้วเนี่ย จะมีศีลกี่ข้อนะ เราก็ไม่ผิดศีลหรอก อย่างคน ไปฆ่าเขานะ ก็เพราะความโลภความโกรธความหลงแหละ ฆ่าเขาเพราะความโลภ เช่นไปฆ่าเขาเพื่อจะแย่งสมบัติเขา ฆ่าด้วยความโกรธนี่เกลียดมันโมโหมันเลยฆ่ามันทิ้ง ฆ่าด้วยความหลง เช่น เฮ้ยคนเนี้ยเป็นคนไม่ดีนะ ไม่ควรอยู่ให้โลกโลกฆ่าทิ้งเลย นี่เป็นฆ่าด้วยความหลงนะ ดังนั้นคนเราทำผิดศีลนะ เพราะว่ากิเลสนะ โลภโกรธหลงมันครอบงำจิตใจ ถ้าเรามีสติอ่านใจตัวเองออก โลภโกรธหลงมันจะครอบงำใจไม่ได้ ศีลของเราเนี่ยไม่ต้องไปขอพระเลย ใจเราจะเกิดศีลอัตโนมัติขึ้นมา ไม่ต้องไปขอใครหรอก เวลาเราคิดจะทำไม่ดี มันจะเกิดความละอายใจขึ้นมา โอ้ ตรงนี้คิดไม่ดีแล้ว คิดจะทำชั่ว ทำผิดศีล คิดจะเบียดเบียนคนอื่น มันจะเกิดความละอายใจ โอ้ ทำไมเราเป็นคนชั่วอย่างนี้เนาะ การที่เราละอายใจที่จะทำชั่วเรียกว่าหิริ แล้วเราก็จะรู้ว่าถ้าเราไปทำไม่ดีนะ มันจะมีผลร้ายตามมา อันนี้เรียกว่าโอตตัปปะ ถ้าเรามีหิริมีโอตตัปปะนะ เราจะไม่ได้เป็นแค่มนุษย์นะ ถ้าเราถือศีลห้าธรรมดาธรรมดา เราก็ได้เกิดเป็นคนอีก แต่ถ้าเราพัฒนาใจขึ้นไปจนถึงมีหิริโอตตัปปะ เวลาจะทำชั่วเราอ่านใจตัวเองออก นี่มันชั่วแล้วนะ มันอายใจตัวเองทำไม่ได้นะ อันนี้ก็เรียกว่าเทวธรรม เลยเราสูงกว่ามนุษย์แล้วเราจะเป็นเทวดาในคราบมนุษย์แล้ว เมื่อเราพยายามนะฝึกตัวเองไป แล้วถัดจากนั้นเราจะเห็นเลยว่า ไม่ว่าความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดี กุศลหรืออกุศลผ่านเข้ามาในใจเราก็ทำให้ใจเราฟุ้งซ่านได้ ใจเราก็วางใจวางสิ่งที่มากระทบ ใจมันเข้าไปสู่ความสงบความ สุขที่ประณีตยิ่งขึ้นไม่สนใจโลกข้างนอกแล้ว อันนั้นเป็นใจของพรหมนะ ใจของพรหม แล้วถ้าเราภาวนาอ่านจิตอ่านใจตัวเองเรื่อยๆไปเราก็จะเห็นเลยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะ เป็นของชั่วคราวทั้งหมดเลย ถ้าเราคอยดูใจตัวเองเราก็จะเห็นนะ ความสุขที่เกิดขึ้นกับจิตใจเราเป็นของชั่วคราว ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจเราก็เป็นของชั่วคราว กุศลหรืออกุศลที่เกิดขึ้นกับจิตใจเราก็เป็นของชั่วคราว อย่างเราโกรธนะไม่มีใครโกรธตลอดกาล โกรธแต่เดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็ลืมนะ เราพอคิดถึงคนนี้ใหม่ก็โกรธใหม่อะไรเงี้ยไม่ความโกรธเองก็เกิดเกิดดับดับเป็นของชั่วคราว เนี่ยถ้าเราภาวนาเราสังเกตจิตใจตัวเองจนเราเข้าใจถ่องแท้นะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตเราเนี่ย เกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทั้งสิ้น อันนี้เราขึ้นสู่ภูมิของโลกุตระแล้วนะ สูงกว่ามนุษย์สูงกว่าเทวดาสูงกว่าพรหม นะเราก็เป็นจิตของพระนะคราวนี้ อันนี้เรียกเป็นจิตของพระโสดาบัน พระโสดาบันไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนะฆราวาสสามารถทำได้ขอให้รู้วิธี นะวิธีบอกแล้วนะคอยอ่านใจตัวเองไหม แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือ รู้ให้บ่อยๆรู้ให้มากที่สุด นานๆรู้ทีไม่พอหรอกกิเลสลากเราไปหมด งั้นถ้าเราคอยสังเกตใจเรานะเราจะเห็นความสุขก็เป็นของชั่วคราวความทุกข์ก็เป็นของชั่วคราว ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ชั่วคราวความดีก็เป็นของชั่วคราว ความโลภก็ชั่วคราวความโกรธก็ชั่วคราวความหลงก็ชั่วคราวความฟุ้งซ่านความหดหู่ก็ชั่วคราว ดูของจริงไม่ใช่นั่งคิดเอา จนจิตมันยอมรับความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ผ่านเข้ามาสู่ความรับรู้ของเราเนี่ย เป็นของชั่วคราวทั้งสิ้นเลย แล้วมันจะรู้อีกนะว่ากระทั่งร่างกายของเราเนี่ยชีวิตเราก็เป็นของชั่วคราว นะชีวิตของคนที่เรารักหรือชีวิตของคนที่เราเกลียดก็เป็นของชั่วคราว ทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นของชั่วคราวทั้งหมดเลย อย่างบ้านนี้ทำมาสวยงาม ถึงวันหนึ่งก็ต้องเป็นของคนอื่นนะถ้ามันไม่พังไปซะก่อน มันทุกอย่างมันชั่วคราวเพราะใจมันยอมรับตรงนี้ได้นะ ใจมันจะเข้าใจธรรมะนะ พระโสดาบันเนี่ยท่านจะเข้าใจว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดดับเป็นธรรมดา พวกเราควรจะตั้งเป้าหมายในชีวิตเรานะอย่างต่ำที่สุดเนี่ยควรจะเป็นพระโสดาบัน ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ยชีวิตเราจะไม่ตกไปสู่ที่ต่ำแล้ว วันหนึ่งข้างหน้าเราก็จะพ้นทุกข์สิ้นเชิงได้ การเป็นพระโสดาบันไม่ยากเกินไป อันแรกเลยตั้งใจรักษาศีลห้าข้อไว้ แล้วถ้าเราพัฒนาจนถึงขนาดมีสติคุ้มครองรักษาจิตใจได้ ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วที่จะพัฒนาจิตใจให้สูงขึ้น เพราะงั้น คอยสังเกตจิตใจตัวเองคอยอ่านจิตใจตัวเองไป ทำให้มากที่สุดที่จะทำได้ เวลาเห็นอะไรเนี่ยอย่ามัวแต่ไปมองของนั้นให้รู้ทันใจของเรา เห็นสิ่งนี้ใจเราชอบหรือใจเราไม่ชอบให้รู้ทัน ได้ยินเพลงอันนี้ใจชอบก็รู้ใจไม่ชอบก็รู้นะ เนี่ยได้กลิ่นนะกลิ่นอย่างบางคนบอกไม่ชอบทุเรียนเลยบางคนชอบทุเรียนนะ ได้กลิ่นทุเรียนแล้วโอ้มันหอม อีกคนหนึ่งได้กลิ่นแล้วมันเหม็นไม่ชอบ เนี่ยเรามัวแต่สนใจกลิ่นเนี่ยใช้ไม่ได้ เราต้องรู้เข้ามาที่ใจนะใจชอบก็รู้ใจไม่ชอบก็รู้ รู้เข้ามาให้ถึงจิตถึงใจธรรมะไม่ได้เกิดที่อื่นธรรมะเกิดที่จิตใจของเรานี่เอง เพราะงั้นเราสังเกตจิตใจของตัวเองให้บ่อยๆแล้ววันหนึ่งเราจะเข้าใจธรรมะ ชีวิตเราจะมีความมั่นคงเกิดขึ้น ชีวิตในโลกนี้ไม่มีความมั่นคงนะ ถึงไปประกันชีวิตก็ไม่มั่นคงคนประกันชีวิตก็ตายทุกคนแหละ ประกันโน่นประกันนี่สุดท้ายก็ตายหมดทุกคน ไม่มีอะไรที่มั่นคงเลย หรือมีเงินร้อยล้านพันล้านเผลอแป๊บเดียวโดนก็ดูดไปหมดละ ในโลกมีแต่ของไม่มั่นคง แต่ถ้าเราได้ธรรมะแล้วนะเราจะมั่นคง เราจะรู้สึกอิ่มในตัวเอง รู้สึกปลอดภัยในตัวเอง ชีวิตต่อไปนี้เราจะไม่ตกลงไปในที่ต่ำแล้ว มีแต่จะใกล้ฝั่งของพระนิพพาน ใกล้ความพ้นทุกข์ไปตามลำดับลำดับ งั้นตั้งใจนะถือศีลห้าแล้วอ่านใจตัวเองไว้ เท่านี้แหละ